ใช่เหรอ
นี่เหรอ
เออ อยู่ที่นนท์เดี๋ยวระวังรถที่
อ้าวใจเรียกพี่อ่ะจูเนียร์เอ้ย
บอกเดี๋ยวระวังรถบอกระวังรถ ดูความปลอดภัยอ่ะ
อืม
อ๋อ
จะมันคิดเตียนใช่ไหม นะ ก็ทำผมไม่ได้
อ๋อ
อ๋อมันต้องเป็นระฆัง
อืม
ไม่คือผมบางที พาจะหลอนระฆังมันแบบ จะหลอนระฆัง ไม่หลอนหรอกว่า มาแล้วมันหลอนโดนทั้งนั้นน่ะเนี่ยผมเป็นขนาดแวมไพร์จริงๆมันมีจริงมันกระสือจะไม่มีจริงได้ไง
เออ อ๋อ
ผมก็รู้ว่าไม่รู้ว่าจะรักษากระสือยังไง
อ๋อรักษายังไงอ่ะ
ไม่รู้เขาก็ กินยาไม่ได้
บอกหมอปลาไงหมอปลา
เออ
ปรึกษาหมอใช่ไหมจะรักษา
อืมบอกหมอปลา
จ๋าหมอ
ผมต้องคิดหาวิธีการรักษา
หมอปลา อืม
ผมจบที่เวเนียยูนิเวอร์ซิตี้ผมรู้ตัวแล้ว ก็ผมวาดรูปอะไรผมวาดรูปไม่เก่ง
อืม
นับวาดเก่งอันนี้แปลว่าเป็นตัวแปลว่าอะไรในใจมีเพลงขึ้นเลยนะ ความรักที่ทำให้ตาบอด
อืม
แล้วแกอะไรเงี้ย ก็ว่า ขนาดว่า อุ้ยจริงๆเนี่ยเราไปศึกษาเพราะว่ากระสือน่าจะนี้ว่า
อืม
มันว่า คือ มันอาจจะเป็นต่างดาวเขาบอก กระสือก็คือว่า เขาเรียกว่าเป็นมันอาจจะเป็นเชื้อไวรัสนั่นแหละเขาบอกว่าไปประเมินแล้วบอกว่า
อืม
มันก็ที่ผมประเมินว่าอาจจะเชื้อนั่นแหละโควิด
อืม
เหรอ โควิดทำให้กระสือเนี่ย
<laughs> ใช่เหรอ
ไม่รู้ผมว่าใช่ เฮียเส้นโรคผม ที่ทำเนี่ย ที่ถือกีตาร์แต่พุ่มในคลิปนะ ใช่แล้วนะ
อืม
นี่มันไม่ อ๋อสารศาสตร์ เฮียคิดว่าทำไงอ๋อเฮียผมจำได้เฮียเป็นคุณหมอ แล้วคิดว่ากระสือจะรักษาไง ผมไม่ใช่แพทย์ไม่ใช่แพทย์
อ้าวแล้วหมอปลาเขารักษายังไงอะกระสือ
เจ๊ ผมอาจารย์เคนชินนี่ปรึกษานะเนี่ยพวกผม เนี่ยเอาบัตรมโนนพายเก่าผม มันจะรักษาไงดีเฮียกระสือนะ
ไม่ต้องรักษาไม่ต้องรักษา
ทำไมเดี๋ยวหายเอง
อืมเดี๋ยวไม่มีของกินมันก็เลิกเป็นเอง เห็นไหม
เคยตัวแล้ว
อืมแต่ตอนวันนี้เขายังมีกินอยู่เขาก็เป็นไปเรื่อย
แต่พูดแล้วเขามอง ไม่
ๆมองเขาก็แค่มองเขาไม่ได้ทำอะไรนี่
เขาจะรักษาได้ไหมเขาบอกว่าบางคนเขาบอกว่ากระสือมาจากต่างดาวจะรักษาโรคกระสือกินชี
ก็ถ้าเขา
ชีแล้วกินมันฉี่ กินชี
อืม อืม
มันเป็นไงอ๋อมันเป็นโรคทางจิตเวช
อืม
เคยด้วย เราต้องผมต้องเลิกพฤติกรรมนะ
อืม
นั่นแหละเพราะว่าอาจารย์ เพราะว่าผมถ่ายได้อะ ผมคงจะถ่ายได้หลายคนผมไปถ่ายแล้วที่คุณ
อืม
เพราะเมื่อก่อนที่จีนแดงก็มีกระสือนะวิ่งมา
อืม
นี่เดี๋ยวเขาแพ็คเข้ามา พฤติกรรมนะ
อืม แล้วใครตัดผมให้เนี่ยตรงนี้เนี่ยเท่หล่อใช่
เห็นมาพัน ประมาณคุณหมอแต่หลังแม่นี้แม่ยายว่ากระสือผมถามแม่ยายกับแม่ยายงงแม่ยายไปกระสือป่ะ นี่ผมโดนล้อไปกระสือมันไม่โหจังเราก็แค่ว่า
อืม
ผมถ่ายได้นะ
อ้าว ครับครับเดี๋ยว 4 โมง
ครับ
ว่า
เดี๋ยว4 โมงกินข้าว
ผมต้องคิดว่าคุณหมอจะหลอน
อืม
ผมถ่ายได้ผมนะเป็นตัวผู้นะแต่ว่าเป็นตัวผู้ป่ะ กับผมมาเนี่ยผมไม่ได้โดนกระสือจอบโน จอบ
ปอบ
ตอบด้วย
ปีศาจเรื่องจริงเฮีย
อืม
แต่ว่าผมว่าโนตอบผมคุปเอหาย โปรละเอียดของน้องได้จริงๆมันเนี่ย
อืม
ผมร้องอะไรเยอะนะ ดูเลย ไอ้ติดของเป็นเก่าเพราะแพทจะมางานแต่งบอกไงเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วกระสือเรากลัวเหรอ
ไม่กลัว
ไม่กลัว
ผมโนเฟีย
อืม
เพราะว่าผมกล้าขึ้นรถไฟเหาะเดินกา กลัวทำไมรถอายผมแล้วรถผมอยู่นี่
ไม่ อืม
นี่ใจตั้งพอผสมกลัวทำไม
อืม
รถก็มี เมียก็มีเยอะเนี่ยตุ๊กตากลัวทำไมเดี๋ยวไทยปลาซิวเดี๋ยวไทยเท่าฮีมดหรอก อยากเดี๋ยวใจเท่าฮีมดหรอก
อืม
ฮีมดนี่อาจจะดูใหญ่นะขี่อะไร นี่เดี๋ยวซื้อมาฮี ชิงมด จริง
อืม
ผมเล่นเดี๋ยวเสียหมาเดี๋ยวเสียพระเอกผมพูดคำหยาบเลย
อืม
นี่ตามฟิวเมา เมา
อืม
เมา โอเครู้เรื่อง ต่างคนต่างเมา ว่าพี่กี้คนนี้เขามีลูกกับผมแล้ว น้องกี้ เขาสวยนะภรรยาคุณหมอสวย
เหรอ
อืม
ผมดูตานะแสดงว่ารู้เรื่องประจำ นะไปอยู่ข้างบน
เหมือนดาราเปล่า เหมือนเนาะ
เนี่ยดูตาเหมือนปูพยา
เออ เออใช่
อืม
แต่เขาเตี้ย
เออ
เอง
เขาหล่อสวยทุกคน
ระวังนะระวังเออ
แต่โอ้ยใหญ่โหย
ระวังกล้องนะ
รีบไปเลยเฮียโห อันนี้อาการประมาณ6 คนนะกัดนะ
อืม
เนี่ยบุรสึเฮียต้องเชื่อผมถ่ายได้
อืม
ผมเรื่องศาสนา แต่ว่าเมียผม ว่าผมถามว่าทำไมคุณหมอฝันหรือภรรยาคุณหมอฝันเคยฝันเห็นไหมมันถามจริงถามเพชรกัน
อืม
เคยผมใส่จีวรทำไหม
อืม
เคยเห็นเหรอ
อืมมีเคยครับเพิ่ง
แต่ผมฝันบางคนเขาฝันว่าผมมองอะไร บางคนเขาบอกว่าผมไปใส่จีวรนะมันมาคิดว่าน่าจะ ผู้ชายเนปาลนะรุ่นเนปาลนะ ที่มาริอาเขาถ่ายมาใส่จีวรทำ
อืม
ผมว่านี่ลืมแต่งดาวนะเพราะว่าผมถ่ายได้จริงๆนะ
ถ่ายมาให้ดูหน่อยสิ
ไม่บางทีหลอกได้ไม่มีภาพไม่หายาก
เหรอ
ดูแล้วคิดว่าเป็นยังไงมันได้เองต้นนั้นดูเรื่องจริงครับ
ไหนไหน
ผมถ่ายได้ไม่ใช่เรื่องจริง
ตอนนี้
รูปพุทธศิพระเจ้าชีวรดำเพลงผมว่าเนี่ยโหจะยาว
อืม อืม
ไม่รู้ว่าผมเขาบอกว่าใช่เลยแต่บางทีแกวิโรธ แกทำแค่นี้ว่าไฟไหม้เอง แล้วพระพุทธองค์ ท่านทรงสอนไว้กันแต่ว่า
อืม
อันนี้ผมก็นับถือแกแต่ทางญี่ปุ่นอ่านว่าเซนตุพระเจ้า
อืม
อืม
มันคือว่ามันอยู่ที่ใจ
อืม
ผมว่าพุทธโลกมีแกสอง
<laughs>
ผมก็งงว่า พอแล้ว
อืม
โอ้โหเจ๊นี่สูงเท่าคาราคาราตัง
กำลังน่ารัก
เราครับพี่หน้า
เออน่ากำลังน่ารัก
ของพี่เจ๊อายุเท่าไหร่ทำไม
ฮะ
มองตกใจตาเหมือน ไม่ได้ทำตาครับ
ไม่เดี๋ยวใครจะไปทำตา
ผมแสดงขมลเซเลอร์มูนมาเพียบเลยนะ
<laughs>
เพราะว่า ว่ะ พญาคุณหมอตาโคตรสวยเลย
อืม
ตาสวยมากโถมือปูคุณหมอ
อืม <laughs>
แล้วไม่ใช่หล่อแฮนซัมมาแล้ว
อืม
คือแม่เลี้ยงภรรยาคุณหมอเขาบอกว่าโรคกระสืออาจจะเป็นเกี่ยวกับพวกโรคจิตเภท
อืม
ไอ้จิตเวช
อืม
จิตเภทเนี่ยว่ามันคือจิตเวชอะ ถ้าจิตเภทนี่ว่า นะ พอสำเพานะเป็นจิตเภท ประเภทเนี่ยคือว่ามันแล้วแต่ว่าผมว่า มันฟื้นจากนิทานนะ
อืม
คือว่าเรื่องนี้ ชลิตาแล้วอยู่หลังคาแดงนะจบเล่นมาผมรู้ แต่ว่าเขาตอนหลังเขา ลดความเลย
อืม แล้วนอนไหนเนี่ย เรานอนตรงไหน
ผมคนง่ายๆนอนบูนอนเนี่ยเพราะผมจะรีบๆแต่งงานในเรือนหอตรงเนี้ย ให้เขาอยู่ไปก่อนลูกสาวมาเพียบเลยลูกชายลูกสาว
อืม
อันนี้ว่าไม่บอกไวโก้
อืม
คือเป็น ผมก็ยังอะไร คอยขโมยของ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจแล้วก็ช่อง
ก็ไม่ได้ คิดว่าจะทำอะไร
YouTube ของทนายพิพัฒน์
รถ ขโมยกระต่าย
ช่วยด้วยด้วยนะคะ
มีอะไรสงสัยไหม
ไม่
ร้องเพลงให้ฟังนะ
อืม
เธอกับฉัน
เอาดีๆเอาดีๆ
นะ เธอกับฉันอยู่คนละชั้นแล้วเรามารักกันได้ไง อยากบอกเธอว่าฉันรักเธอแล้วเราก็รักกันเรื่อยไป เธอกับฉันอยู่คนละชั้นเพลงเนี่ยผมทำในทีวี
อ่าให้ลูกอมเหรอ
อ๋อ
ให้ลูกอม
คุณหมอเข้าใจว่าผมไม่ได้จบจิตแพทย์ผมจบ
อืม
คณะนี้เราจะอ้อมจบที่
อืม
โจทย์ศึกษาเรื่องนี้ที่วัฒนาที่
อืม เอากินลูกอมจะได้เสียงดีอืม
ว่า สมองคนเราเนี่ยมันจะมีเซลล์สื่อประสาทนะ ลิ้นเนี่ยถ้าโดนนี้เรียบร้อยเลยเป็นลิ้นจระเข้
อืม
แล้วคุณหมอรักกันให้ยืดยาวนะถ้าคิดเตียงของคุณหมอคิดว่าไงมีกี่คน
เมียเหรอ
เนี่ย ไม่เป็นคุณหมอสามีเจ๊
อุ้ยถ้าเจ๊เนี่ยอยากมีสักห้าหกคนนะ
หมอ ลายคน
เปล่าเจ๊เนี่ยอยากมีสักห้าหกคน
ไม่ใช่ คุณหมอนะภรรยาเจ๊เขามีเมียกี่คน
นั่นเหรอครับมีเมียกี่คนนะ
ผมงงนิกายแล้ว นิกายมัน โลกมันมีเนี่ยหลายนิกายนะหลายลัทธิตอนเนี้ยคุณหมอไม่มีกี่คนถามจริงนิกายไหนคุณหมอ ไม่เกี่ยวกับผมคือว่า นิวที่เป็นเนอร์ผิดหมอมอนยังผิดเลย
อ๋อ
เอาแล้วผมไม่ใช่ไม่รู้ผมว่าเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าผมโครงการนี้เจ็ดคนข้างในผมให้ความใจกอ เฮียได้มีเมียหลายคนใช่ไหม
โอเค
มีเมียหลายคนไหม
อืม
ใช่ไหม
รู้ได้ไง
รู้โควิดคืออะไรเฮีย โควิดคืออะไรครับ ผมว่าโควิด-19คือความดัน20ยาฆ่า
โควิดเป็นเชื้อโรค โควิดเป็นโรค
ทำลายพันธุ์มนุษย์
อืม
มันเกิดมาจากไหนเนี่ย เธอ
มันเป็นเชื้อโรค
ไอ้แม็กเคเวอร์ไอ้ผิวดำ ผิวดำนะ มันทำเหรอ แต่ว่าไม่ต้องกลัวว่าที่เองนะที่อเมริกาตายเยอะนะ เฮียไม่ต้องกลัวผมว่าที่อเมริกามันตายเยอะ ที่อเมริกาแล้วที่นี่ ไม่มีอะไรแล้วเฮียเชื่อดิ
อืมที่ไทยนี่แหละเยอะ
คือ ฮะ
ไทยนี่แหละเยอะ
ที่เขามาหมออะไรนะ7
เนาะ
ไปจับ
ที่นี่รอดเชื่อผม
ไอตัวที่มันร้องนี่ไปจับมากินได้ไหม
ผมไม่เคยกิน
มันร้องเนี่ยกินไหมลองไหมไปจับมากิน
ผมกินไม่เป็น ต้องกินสุก
หืม
ผมไม่ได้เป็นไรหรอกนี่นางวัชีนเนี่ยผมไม่ใช่ชาวบุรีนี่คือนางวัชีน เชื่อเลยคุณหมอเชื่อนะ
อ้าวคนไหนบอกว่ามีปอบอ่ะ
ผมจะบอก
มันก็ต้องกินสิ
รู้แต่ ไม่ใช่คุณหมอเข้าใจ ที่วันที่7นะ อยู่ที่นี่อ่ะอยู่ที่นี่เฉย
อืม
เชื่อเลย มันลงไปเลยไล่ระดับลงไปประมาณ7เชื่อผมเลย คุณหมอเชื่อแล้ว
อืม
อยู่นี่รอดคุณหมอ พยายามปิดมันไม่มีอะไร
อืม
คือเวลาไปข้างนอกอะเหมือนกันมันเริ่มผมมีฉีดวัคซีนมาแล้ว
อืม
บอกเข้าใจว่า คุณหมอฉีดรอบแรก ไม่ใช่
อืม
เชื่อผม มันว่า ไอ้นั้นกับใครก็ ที่นั้นนั่นแต่ประกันได้ เข้าใจว่า ไม่มีใครล้นมาหรอก เพราะว่าผมตรวจแล้วเหตุการณ์ปกติ
อืม
อุณหภูมิปกติ
อืม
พยายามเชื่อผมเลย ก็ผมไม่เอดเลยแล้วผมจะไม่ก็ดูดิผมแข็งแรงจะตาย
อืม
นะ
อืม
ดูแล้วคุณหมอรู้ว่าผมเป็นหมอไม่เป็นนะ
ไม่เป็น
แต่ผมโดนปากตะพูโดนเท้าผมไม่แข็ง
โอเค